รีบมากเลยค่ะ
อะไรสวยๆดี เออสวยๆดี
รอก่อน สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ ยินดีต้อนรับสู่ครอบครัวสามขุนนะคะ วันนี้มีไวตามิลมาให้เด็กๆด้วยครับ เอ้า มีแอบนอนอยู่เชือกนึงค่ะ พี่แสน พี่แสนแอบนอนหลับเด้อพี่แสน
หวัดดี เสียงหวานด้วย อ่ะดุกดิกก่อนดุกดิกดุกดิกหัวดุกดิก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 หัวดุกดิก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 เออ
โอ้โห
ครับ
รีบมากเลยค่ะ
อะไรสวยๆดี เออสวยๆดี สวยๆดี อายุอายุอาดุกดิกหน่อยหัวดุกดิกเออดีดีสวยสวยหน่อยสวยสวยหน่อยดีดี ทำง่าย
อร่อยครับ สวัสดีรอเลยค่ะ
ดุกดิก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 หน่อยดุกดิกดุกดิกดุกดิกโอ้ยโอ้ยโอ้ย เอ้า หัวหน่อยหัวหน่อยดุกดิกดุกดิกดุกดิกเออดุกดิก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 เออดุกดิกดุกดิกดุกดิก เออ เอาลุกขึ้น เอามา เอาเต้นหน่อยโชว์หน่อยอ่ะมามามา เอาบึดบึดบึดเอาบึดบึดบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดบึดเอาบึดบึดจำบึดจำบึดจำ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 บึดเอาด้วยบึดบึดบึดจำบึดจำบึดจำบึดบึดจำบึดจำบึดเออ
กินไป5 ขวดแล้วค่ะ
เอาดู เออเออ ครับ
น้องขุนทองครบแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปคิวพี่ Khunngein ครับ
ลงลงลง เรียบร้อยนี่ ครับนี่ อ่ะ เปิดกินเองได้ไหมนี่เอาลองดูอ่ะ ลองดูอ่ะ อ่ะ
นายเทให้กิน
ครับ ครับ เอาทด
คุณลืมละ แต่ก่อนเขาเปิดขวดเองได้เลยนะคะ
ก่อนเขาจะเอา คาบไว้แล้วเอามือหมุน
เขาจะใช้ปากคาบขวดจะใช้มือหมุน หมดไปแล้ว1แพ็ค6ขวด
ไปครับดิ ครับ
ไปพี่คุณแสนล้านค่ะ แต่ก่อนนี้พี่แสนดื่มไวตามิลไม่เป็นนะคะ ไหลอาปากมาเลย เดี๋ยวนี้เก่งแล้ว รู้กระดกแล้วครับ รอก่อน เขาเป็นวัยรุ่นใจร้อน
มา เอาเร็ว มา
อืมอืม <laughs> โอ้ อร่อยไหมครับ <laughs> พลังไวตามิลค่ะ โอ้โห พลังไวตามิล <laughs> พี่แสนที่นิสัยเหมือนเดิมเลยค่ะ ไม่เปลี่ยนเนี่ย ดูพี่แสนค่ะ กินไวตามิลเสร็จแล้วนอนเลยค่ะพี่แสน โอ้ สบายจังเลยพี่แสน เดี๋ยวพ่อรักก็จะโยนหญ้าให้เด็กๆนะคะ นู่นค่ะ ครั้งแรกอะ ก่อนที่จะป้อนไวตามิลก็นอนค่ะ พอรู้ว่าไวตามิลมาลุกขึ้นตื่นค่ะ ตื่นมากินไวตามิล กินเสร็จนอนอีกพี่แสน ก็วันนี้มาอัปเดตให้แม่ๆพ่อๆได้ชมนะคะ หลังจากที่กลับมาจากทัวร์นะคะ เด็กๆก็มาอยู่บ้านแล้วก็เราก็ไปตัดหญ้านะคะ เป็นหญ้าที่คุณพ่อคุณแม่เติมคะแนนไว้ให้นะคะ ที่เราซื้อกันไว้กลับมาก็ไปตัดเอาที่โน่นก่อนนะคะ ส่วน หญ้าที่บ้านเรายังไม่ค่อยโตเท่าไหร่นะคะ ต้องกราบขอบพระคุณมากๆเลยนะคะ ที่เมตตาเด็กๆครอบครัวบ้านสามขุนนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้แต่ก็ขออนุญาตลงคลิปไว้เท่านี้นะคะแม่ๆ เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะ คลิปหน้านะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ